เราก็อยากดู ไม่อยากดูเลยอ่ะ ไม่เอาดีกว่า กลัว ไม่เอากลัว
มันขึ้นมาอีกแล้ว หมอมันขึ้นมาอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ โอ้ยมันลื่นซะด้วย
ต้องมือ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 หยิบ
โอ้โห
หยิบ
อืม
หยิบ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 
วันนั้นเป็นวันขากลับจากการที่ไปเดินป่าที่ สำรวจครับ สำรวจของ อุทยานของเก้าครับ สถานที่คือเขาเย็นยอดพันเก้า
อืม
ครับเป็น เดินป่าระยะไกลครับ วันนั้นขากลับฝนตกหนักครับ
ครับ
ทางก็ชันแล้วก็ลื่น น้องก็แบบมีการสไลด์ตัวลง ทำให้ตัวแบบ สัมผัสพื้น ข้างล่างอะครับ ได้เยอะถ้าเลยไต่ ไปที่หน้าครับ ตอนแรกน้องก็ไม่รู้สึกตัวมันนึกว่าเป็นเศษดินเข้าตา
อืม
น้องขยี้ตาออกมันก็เห็นเป็นแบบมีเศษดินอะไรเงี้ย อ่าประมาณครึ่งชั่วโมงครับน้องมันก็เดินมาเรื่อยๆมันเริ่มรู้สึกเคืองตา ก็เลยให้พี่อีกคนนึงดู
ครับ
ก็เห็นเห็นเป็นทากครับ เห็นอยู่ในตามันเริ่มตัวใหญ่แล้วมันเริ่มดูดเลือดแล้วครับ
อืม จังจังหวะ
อ่า
จังหวะที่มันกระเด็นเข้าไปนี่คือช่วงไหนนะครับแบบกำลังเดินอยู่แล้วมันมีอะไรร่วงลงมาใส่เหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่ครับช่วงที่กำลังสไลด์ตัว จากเนินนะครับ
ครับ
มันเป็นดินสไลด์ครับ
อืม
ป่าหญ้ามันก็อยู่ ระหว่างสองฝั่ง
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามันกระโดดมาตอนไหน
อืมอืมอืม
ใช่ น้องมันนึกว่าเป็นเศษดิน มันก็เลยเขี่ยว
ช่วง ช่วงประมาณกี่โมงครับตอนนั้น
ตอนนั้นเราลงมา ประมาณเอ่อเจ็ดโมงเช้าครับต้องใช้น้ำเกลือหยอดตาครับ เอ่อเราก็เลยพกน้ำเกลือกันไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ เราก็ หยอดน้ำเกลือครับแล้วก็รอให้มันออกมาเองตอนแรก เอ
อืม่
อดีที่ทริปนี้มีหมอไปด้วยครับ
อืมอืม
อ่าหมอก็เลยแบบ ทำการเอาคัตเติ้ลบัดครับเขี่ยเขี่ย ออกมาครับแล้วก็ใช้น้ำเกลือนะครับ หยอดลงไป
ครับ
ก็ ตัวมันน่าจะแสบครับมันก็เลยพยายามจะออกมา แต่พอพยายามจะดึงออกมันก็เข้าไปอีกอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลานานก็ประมาณ เกือบสิบยี่สิบนาทีเหมือนกันนะครับกว่าจะออกหลังจากโทรถามอาการน้องครับ
อืม ครับ
น้องเขาบอกว่า แรกๆก็จะมีการเคืองตาเหมือนแบบตาจะขับขี้ตาออกมาครับ
อืมอืม
ขี้ตาจะออกมาเยอะ หลังจากนั้นก็วันที่สองรู้สึกเคืองก็ก็ทำการหยอดตาแล้วก็กินยาแก้อักเสบ
อ อืม
มีอะไรเกิดขึ้นครับมันก็ปกติแล้วครับก็ควรศึกษาพฤติกรรมของทากครับ
อืม
ว่าพฤติกรรมเขาเป็นแบบเขาจะอ่าสัมผัสความรู้สึกจากพื้นดินก่อนนะครับ ถ้ามีการสั่นสะเทือนอ่ะเขาจะมาใกล้ๆตรงจุดที่เราเดิน
อืม
จากนั้นเขาจะจับความร้อนที่ตัวเรา แล้วเขาก็จะมาเกาะที่ตัวเรา อันนี้เราก็ควรหลีกเลี่ยงทางที่แบบว่า ชื้นแฉะหรือถ้าเราจะไปเดินป่าหน้าฝนเราเป็นพิเศษครับเราควรใส่ถุงกันทากหรือเรามีอุปกรณ์อะไร แล้วเราก็สังเกตเพื่อนข้างหน้าเราด้วยครับคอยสังเกต ด้วยแล้วเพื่อนข้างหลังเราก็ควรสังเกตให้เราด้วยว่ามันเกาะ
อืม
บนตัวหรือเปล่า
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ